ตื่นเช้ามามื้อนี้ ว้าย บ่เช้าดอกว่า เกือบ 9 โมง <laughs> เหลียวหน้าเหลียวหลังอื่นๆมึนๆ คิดหยังบ่ออก กาแฟดำเข้มๆแก้วหนึ่ง ว้าย ส่วงวะ จากนั้นก็มาถึงขั้นตอนการเฮ็ดงานบ้านได้เลยค่ะ อันดับแรกก็สิเอาผ้ามายองมาซักก่อน ก็ยังบ่แล้วเด้ ก็มี FC หลายคนถามฉันเข้ามาอีก เป็นหยังคือบ่ซื้อเครื่องซักผ้าค่ะ บ่ย้านเล็บหักเล็บเสียบ่ ดุจดิวอยากสิบอกว่ามือคุลูคีรีอ่อมป้อมแอมแปมจั่งดุจดิวน่ะมันบ่มีงามแล้วล่ะ แล้วก็อีกอย่างดุจดิวเคยบอกไปแล้ว การนั่งซักผ้าซักมือแบบนี้เป็นการออกกำลังกายของดุจดิวแบบหนึ่ง เพราะว่าหยังว่าติ นั่งเฮ็ดงานอยู่ออฟฟิศเบิดมื้อ 8 ชั่วโมง แทบสิบ่ได้ลุกย่างไปไสเลย อายุเฮาก็หลายแล้วค่ะ 35 เข้า 36 แล้ว เฮาก็ต้องกระตุ้นระบบเผาผลาญเฮาแน่ ก็ต้องออกกำลังกายขยับขยายร่างกายแบบนี้ล่ะ หยิบนั่นหยิบนี่ เมี้ยนมัดอัดมี เฮ็ดงานบอกงานบ้าน น้อง FC คนนี้ก็มาบอกว่า พี่ดุจเป็นแรงบันดาลใจให้หนูอยากไปอยู่ระยอง จากที่ทำงานอยู่กรุงเทพฯ แต่ตอนนี้หนูอยากไปเป็นสาวโรงงานอยู่ระยองค่ะ หญิงคิดดีๆ เอาดีๆเด้อ เอื้อยสิบอกว่าตอนนั้นตอนเอื้อยสิมาอยู่ระยองใหม่ๆ ตะกี้เนาะ เอื้อยอยู่บางพลีสมุทรปราการ ความสะดวกสบาย รถเรืออีหยังจั่งซี้มันก็ดีกว่ากัน ไปไสมาไสก็ง่ายๆ นั่งวิน 10 บาทก็ไปได้ บ่มีรถส่วนตัวก็ไปได้ มีรถเมล์มาจอดฮอดหน้าปากซอย เทิงรถสองถงสองแถว แนวกินแนวอยาก ของซื้อของสอยอีหยังจั่งซี้ก็หลาย เอื้อยคิดว่าตะกี้นะ ชีวิตตอนอยู่บางพลีสมุทรปราการก็สะดวกสบายแล้ว แต่ว่าพอตัดสินใจมาอยู่ระยองตอน 10 ปีที่แล้วนั่นล่ะ มาทีแรกเนาะหญิงเอ้ย ปากทางเข้านิคม ฉันนั่งวินมอเตอร์ไซค์มาจากบ่อวินเนาะ เข้ามาในนิคมอีสเทิร์นซีบอร์ด หญิง ค่าวินมอเตอร์ไซค์ 120 บาท ฉันแทบเป็นลม <laughs> แล้วก็มองไปนำข้างทางเนาะ อุ้ย คือมีแต่ป่าบักนัดป่ายางแท้วะ คิดในใจเนาะ เอาสู คือมีแต่ป่าตะโคกแท้ ฉันสิไปไสเป็นได้ สิอยู่ได้บ่วะ มันคือมาอยู่นอกเมืองแบบนี้ แล้วความสะดวกสบายอีหยังน่ะ ก็คือไปไสมาไสก็ยากจั่งซี้นะ คือมันต้องมีรถมอเตอร์ไซค์จั่งซี้น่ะหญิง พอได้มาอยู่ระยองใหม่ๆ ก็ปรับตัวกันยกใหญ่เลยล่ะ แต่ว่าพอได้มาอยู่แล้ว กลับไปเยี่ยมไปยามบางพลีสมุทรปราการ บ่อยากไปเด้ รู้สึกอึดอัด รู้สึกแออัด <laughs> มื้อนี้ตื่นมามาเฮ็ดงานบอกงานบ้าน ส่วนอ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็เอาไปสิหมอกไปล้าง บ้านเมียงผู้ใดเป็นคือผัวฉันบ่ คนอื่นเขาเอารถไปล้างมาแล้ว ก็สิจอดไว้ซื่อๆ ปกติบ่ได้อีหยังแม่นบ่ แต่ว่าก้อนแก้วก้อนคำของพวกเธอก็มาเช็ดมาถูอีกเด้ เธอหลายก็จักสิไปล้างเฮ็ดหยังเนาะ คือบ่ล้างเองโลด กลับมาแล้วก็ต้องมาแยงมาเบิ่งมาเก็บรายละเอียดอยู่ งึดหลาย เฮ็ดงานบ้านแล้วๆ ก็สิไปหาเปิดหาไงคลังสมบัติ ก็เอาน่องไก่สองน่องนั่นล่ะออกมาละลายไว้ จากนั้นระหว่างเฮ็ดงานบ้านอยู่ ฉันก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำไว้เด้ นึ่งเกือบลืมเกือบไหม้หม้อ <laughs> พอตะส่ายข้าวแล้วแล้ว เฮาก็สิเอาแป้งสำเร็จแป้งทอดกรอบนี่ล่ะ ก็สิมาเทใส่ชามไว้ แล้วก็ใส่น้ำลงไป แล้วก็ตีๆ คนๆ ให้แป้งมันละลายกับน้ำ หลังจากนั้นน่องไก่ที่เฮาละลายไว้นั่นล่ะ เฮาก็สิเอาลงไปคลุก แต่ว่าเบิ่งแล้วแป้งนั่นน่ะมันเป็นน้ำเจงเล้งโพด เฮาก็สิเติมแป้งทอดกรอบลงไปนำก้นแบบนี้ <laughs> สูตรอื่นเฮ็ดจั่งใดบ่รู้ แต่ว่าสูตรฉันมั่วเต็มที่ค่ะ ไก่นั่นน่ะฉันก็สิเอามีดแทงๆ เจาะๆ หม่องอุ้งที่มันใหญ่ๆ พร้อมเด้อ มันจะสิได้สุกง่าย พวน ฉันฮู้เด้ หาลางคนก็คือสิเตรียมกดแป้นพิมพ์แล้วเนาะ คือสิมือสั่นหยิกๆ แล้วเนาะพวกเธอน่ะ คือสิฟ้าวแซวฉันว่ายาย มื้อนี้น่ะมันใหม่ โอปาด แทบบ่อยากเชื่อสายตาพุ้นเด้เนาะ หาลางคนน่ะ บ่ต้องท้วง ฉันเว้าลัดแล้ว <laughs> พอแต่น้ำมันฮ้อนแล้ว เฮาก็สิเอาน่องไก่ของเฮานั่นล่ะลงไปทอด ก็สิทอดไฟอ่อนๆ ถิ่มไว้เด้อ พอแต่มันเหลืองกะว่ามันสุกแล้วก็ตักขึ้นพักไว้ค่ะ หลังจากนั้นก็เอาบักแตงสองสามหน่วยไปทำการล้าง อันเดี๋ยวๆ ตะไคร้กับใบบักกูดฉันเอามาล้างนำเฮ็ดหยังก่อน มันบ่ได้มีในเมนูเด้ กะอย่า ล้างแล้วก็เอากลับเข้าใส่ตู้เย็นไว้คือเก่า บ่เป็นหยังดอก เอฟซีหลายคนเนาะก็เม้นมาบอกฉันว่า เบิ่งวิธีการตำส้มตำของฉันน่ะ เบิ่งจนตำตาม เฮ็ดวิธีตามเลยเด้ ตำมาเป็น 10 ปี ผู้ชายบ่เคยย้อง พอแต่ตำตามสูตรฉัน ว้าย ผู้ชายย้องว่าซั่น บอกแล้ว ฉันยังคงมาตรฐานปลาร้า 4 ช้อนตามสูตร แต่ว่ามื้อนี้อยากสลอใส่บักนาวลงไปนำเด้ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไป บักนาวนี่ใส่เพื่อเพิ่มสีสัน เพราะว่าหยังติ ฉันบ่บีบ หญิง แสดงว่าผู้ชายพวกเธอนะมักสูตรอุจุอาจาคือจั่งก้อนแก้วก้อนคำฉันตัวนี้ <laughs> อีหลี บางเม้นฉันอ่านฉันจนใจฟูเนาะ บางคนบอกว่าบ่เคยเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ผัวกินเลย พอแต่มาเบิ่งคลิปฉัน มีแต่ผัวย้องว่าเป็นแม่ศรีเรือนขึ้นบ่คัก เอ้า อย่างมากก็มีข้อดีอยู่แล้วว่าช่องนี้บ่ได้มีดีแต่เมาดอกว่า <laughs> กับข้าวเช้าของสองเฒ่าก็เป็นอันเสร็จแล้ว แต่ว่าเสร็จในเวลาประมาณ 11 โมง 59 นาที กินเป็นข้าวเที่ยงได้พอดีค่ะ <laughs> แนวกินกับตำแตงมื้อนี้ก็สิมีส้มผัก แล้วก็ข้าวปุ้นที่เหลือแต่มื้อวานนี่ล่ะ กินส่ำนี่ล่ะง่ายๆ มื้อนี้พวกเฮาก็สิบ่ได้ออกไปไสดอก ก็สินอนกองกันเอเล่อยู่นี่ล่ะสองเฒ่านะ หญิง ถ้าพวกเธอเปรียบผัวพวกเธอเป็นรสชาติอาหาร พวกเธอสิเปรียบเป็นเมนูหยัง แล้วก็รสชาติแบบใด ส่วนฉัน ฉันเปรียบเป็นหยังฮู้บ่ ฉันขอเปรียบเป็นผลไม้ ฉันเปรียบเป็นบักขามป้อม บักขามป้อมนะ ยามกัดเข้าไปนี่ ว้าย เทิงส้มเทิงฝาด แต่ว่าหลังจากนั้นพอแต่หยำพอแต่กินเข้าไป อุ้ย หวานจ้วยค่ะ มันก็คือจั่งนิสัยก้อนแก้วก้อนคำนั่นล่ะ เบิ่งภายนอกนะหญิง โอ้ย หยาบกระด้าง เป็นผู้ชายแบบห้ามๆ ห้วนๆ จังซี้นะ แต่ว่าจิตใจภายในของก้อนแก้วก้อนคำฉันนะ บอกเลยมีแต่ความอ่อนโยนและก็ความใจดี ซึ่งถ้าแม่นเปรียบเทียบกับฉันแล้วนะ อุ้ย ฉันบ่ได้เคิ่งก้อนแก้วก้อนคำเลย ฉันนะ ฉันสิบอกให้ ความใจดำของฉันน่ะยืนหนึ่ง ถ้าเทียบกับก้อนแก้วก้อนคำ ฉันบ่ได้เคิ่งนางเลยแหละ เอาจริงๆ ถ้าแม่นหมู่พวกมายืมเงินน่ะ ถ้ายืมฉัน ฉันสิบอกคำเดียวว่าบ่ แต่ถ้าแม่นก้อนแก้วก้อนคำนะ จกให้เขาเลยค่ะ